สวัสดีครับ พยากรณ์อากาศกับ แอล เอ็ม สุดหล่อกับน้องณนนท์สุดสวย ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า มกราคม ขึ้น ห้า ค่ำและขึ้น หก ค่ำเดือน สาม ปีมะเมีย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คริสตศักราช สองพันสิบห้า ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ครับ หลังจากที่ทีมงานของผมได้ส่งเฮลิคอปเตอร์ไป สิบ ลำ ก็มาพบกันที่ภาคเหนือเลยครับ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกจางๆและควันในตอนเช้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีพายุลูกเห็บปล่อยๆ พอเป็นกิมมิค ร้อยละสองของพื้นที่ครับ ภาคกลาง ส่วนใหญ่มีเมฆมาก และเป็นเมฆคิวมูโลนิมบัส สตราโตคิวมูลัส ฟาบัสฟาบัส และเจนิโอกอสซัส ภาคตะวันออก มีลมกันชัย เอ้ย ลมกันโชกแรง ลมตะวันออกเฉียงเหนือ มีความเร็ว สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองขยาย เอ้ย คะนองกระจาย เอ้ย คะนองกระจายถูกแล้ว ร้อยละสามสิบหกของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งอันดามัน เอ้ย ฝั่งอ่าวอันดามัน เอ้ย ถูกแล้ว ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ทะเลมีคลื่นสูง แปดสิบห้า เซนติเมตร เรือเล็กควรออกจากฝั่ง กรุงเทพและปริมณฑล มีเมฆเป็นริ้วๆ อากาศดี มีแดดเล็กน้อย ลมโชยผิวไหวเหมาะกับการมางาน Open House ครั้งที่ หก ที่คณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยหกสิบ องศา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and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  boom, clap, you make me feel good.